ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็มีเครื่องนะครับ oppo A สามหนึ่ง เข้ามานะครับ ปลดล็อกรหัสหน้าจอนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย เราจำเป็นจะต้องแกะเครื่องเพื่อจำ ไอ เอส พี กันนะครับ ในครั้งนี้มีการอัปเดตของตัว ซอฟต์แวร์ออกมานะครับ หลายๆค่ายเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของการใช้ Dongle ซี เอ็ม สอง นะครับ ซี เอ็ม สอง Dongle เป็น dongle ที่จำเป็นจะต้อง ซื้อใช้งานนะครับ ไม่ใช่เป็น dongle ที่หรือว่าโปรแกรมที่แจกฟรีนะครับจำเป็นจะต้องซื้อนะครับ อ่าเรามาดูหลักการทำงานของมันนะครับผมอ่าตัวนี้ตัวเครื่องติดล็อกรหัสหน้าจอนะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับตัว dongle นะครับ อ่าได้มีการอัปเดตมานะครับ เป็นเวอร์ชั่น สองจุดสองศูนย์ แล้วนะครับ พี่ๆที่อยู่ใน support นะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดที่ตัวติดตั้ง dongle แล้วก็เลือกไปที่ ซี เอ็ม สอง ได้นะครับ เลื่อนไปที่ ซี เอ็ม สอง เอ็ม ที สอง นะครับ เลือกที่เวอร์ชันก็ สองจุดสองศูนย์ ได้เลยนะครับ ในส่วนของรหัสนะครับ การแตกไฟล์ก็คือเลขหนึ่งถึงเลขแปดนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็ใส่เลยนะครับ หนึ่งถึงแปด นะครับ กดโอเคครับ แตกไฟล์เรียบร้อยก็ทำการดับเบิลคลิกติดตั้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้า ไม่ได้ทำตามตรงนี้นะครับ dongle อาจจะโดนบล็อกได้ ซึ่งผมก็เคยโดนมาแล้วนะครับ ในส่วนของการแก้ไข dongle โดนบล็อกนะครับ ผมก็ได้ทำ หัวข้อโพสต์ไว้ให้แล้วนะครับในกลุ่มการใช้งาน dongle ของเราเลยนะครับ นะซึ่งเราสามารถนะครับเข้าไปแจ้ง เขาได้เลยนะครับที่ฟอรัมนี้นะครับรีดแล้วก็เข้าไปแจ้งเขารอประมาณหนึ่งวันนะครับเขาจะปลดล็อกให้นะครับ มีปัญหาตามภาพที่ผมลงไว้นี่เลยนะครับ ก็เข้าไปตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากที่ติดตั้งเสร็จจะลืมกด ติ๊กถูกนะครับ ตรงนี้ออกเพื่อไม่ให้มันรันนะครับ ผมกด next ไปนะครับ อ่าเนี่ยครับติ๊กถูกตรงนี้นะครับ อย่าลืมเอาออกนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับไม่ต้องให้มันรันนะครับ กด finish นะครับ เพราะไม่งั้นนะครับ กล่องเราจะโดนบล็อกเหมือนภาพนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เปิดตัวโปรแกรม ซี เอ็ม สอง ขึ้นมาได้เลยครับนี่คือภาพนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ dongle ซี เอ็ม สอง จำเป็นจะต้องอ่าอัปเดต device อ่า Dongle Manager ก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นเวอร์ชัน ศูนย์ จุดหนึ่งสี่เจ็ด จุดศูนย์สอง นะครับ ถึงจะสามารถเปิด เวอร์ชันใหม่ที่เราใช้งานกับตัว oppo เอ สิบสอง เอ สามสิบเอ็ด เอ สิบห้า เอ หนึ่ง เค รุ่นใหม่ที่ไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ ตรงนี้มาหน้าแรกนะครับ ให้เราทำการนะครับ ติ๊กถูกที่ Force B ROM ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกที่ S ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เพิ่มเป็นหมายเลขหนึ่งครับ ครับ ตัวหมายเลขเบสนี่ไม่ต้องไปไปตั้งค่านะครับ ให้อยู่ตามปกติตรงนี้นะครับ ติ๊ก Force B ROM นะครับ แล้วก็ติ๊กหมายเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ติ๊กอ่า S ตัวนี้ด้วยนะครับนะต่อไปมาที่เมนู Service ครับ ให้เราเลือกนะครับ ไปที่คำว่า Smart Reset นะครับ ย้ำนะครับคำว่า Smart Reset เพราะว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันจะทำการเรียนรู้นะครับ เอช ดับเบิลยู Report นี้อัตโนมัตินะครับ จากนั้นนะครับไปดูที่ตัวมือถือครับ ให้เราทำการนะครับ ตอนนี้ยังติดรหัสหน้าจอนะครับ ให้เราทำการปิดเครื่องครับ ปิดเครื่องเสร็จนะครับ ตัว ซี เอ็ม สอง ก็กดนะ Reset Setting ได้เลยครับ ตอบ Yes ไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ที่ตัวมือถือเราจะกดปุ่มอ่า <coughs> ลดเสียงกับเพิ่มเสียงค้างแล้วก็เสียบสายเข้าไปนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะวิ่งเฟลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดใหม่นะครับ เริ่มกันใหม่ครับ ตัวโปรแกรมครับตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง Force B ROM นะครับ เลขหนึ่งครับ เอส ดี แอล ครับ Service ครับ Start ครับผม ตอบเรียนนะครับ มือถือปิดเครื่อง กดปุ่มบวกลบนะครับทำการเสียบสายครับ ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวนะ Read address ครับเดี๋ยวผมปิดเปิดอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองไม่เลือกดูนะครับ ไม่เลือก B ROM ตัวนี้ดูนะครับ ไปที่โหมด Service เลยครับ อ่าเลื่อนไปที่อ่า Smart Reset เลยนะครับ เตรียมพร้อมเลยนะครับ ตัวมือถือยังติดรหัสอยู่นะครับ เราทำการปิดเครื่องครับ ปิดเครื่องเสร็จนะครับ กด Reset Setting ครับ ตอบ yes ครับ นะครับ หลังจาก Wait for ก็ทำการเสียบสายได้เลย นะ นี้โปรแกรมวิ่งแล้วนะครับ อบอกว่า error แบบนี้นะครับ เราทำการนะครับ เอช ดับเบิลยู report ก่อนหนึ่งทีนะครับ
เล็บเจ้า
กดบวกลบเสียบสายอีกทีนึง เอช ดับเบิลยู นะครับ เขาบอกให้เราเนี่ยถอดสายนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องให้ติด แล้วก็ปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ก็มันจะชอบ
เดี๋ยวเราตัวเครื่องติดขึ้นมาสักครู่ครับ ยังจะต้องทำนะครับ เอช ดับเบิลยู report ก่อนหนึ่งรอบนะครับ เอช ดับเบิลยู report นะครับ เดี๋ยวรอ ปิดตัวเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ
เที่ยงเบอร์มาเดี๋ยวขอเที่ยงเบอร์อย่างไร สามห้าสี่ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่ห้าห้าสี่สี่แต่ละตอนนั้นนะ
อ่าครับ เรากด เอช ดับเบิลยู report นะครับ แล้วก็กดบวกลบเสียบสายครับ อ่า โปรแกรมก็จะวิ่งนะครับ อ่า remove cable อ่าเดี๋ยวผมลองอีกครั้งหนึ่งครับ ไปที่หน้าเมนนะครับ ติ๊กตรงนี้คำว่าตรงนี้ครับอ่าตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรากลับมาที่ เอช ดับเบิลยู report ครับ ครับ กด เอช ดับเบิลยู report นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวเครื่องติดขึ้นมานะครับ
จะฮักกัน จะฮัก
กดปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่ง ผมกดปุ่มบวกลบนะครับ เสียบสายครับ อ่าครั้งนี้ก็จะผ่านนะครับ read นะ เอช ดับเบิลยู report ผ่านแล้วนะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องกด force แล้วก็กดนะตัวนี้นะครับ เอส แอล เอส เอ ตัวนี้นะครับ ถามว่าบางทีมันก็ไม่จำเป็นจะต้องกดนะครับ ถ้าเรามาเลือกตรงนี้ก่อน ถ้ามันผ่านก็สามารถ ปลดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดนะครับ ตอนนี้เรา ทำ เอช ดับเบิลยู report ผ่านแล้วนะครับ มันจะต้องขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นบล็อกจนถึง over ตัวนี้นะครับ ผ่านเสร็จแล้วเราทำการนะครับ ถอดสายนะครับ กด reset setting ตัวนี้นะครับ ตอบ yes ครับ กดปุ่มบวกกับลบค้างแล้วก็เสียบสายครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เวอร์ชัน สองจุดหนึ่งเก้า นะครับ ถ้าเรามาทำในส่วนของตัว Smart Reset ตัวนี้ มันจะทำการ เอช ดับเบิลยู Report อัตโนมัตินะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเวอร์ชัน สองจุดสองศูนย์ ที่อัปเดตขึ้นมาเนี่ย มันตัดระบบ เอช ดับเบิลยู Report Auto ออกไปนะครับ ทำให้เราจำเป็นจะต้องอ่าเห็นไหมครับ ทำการ เอช ดับเบิลยู Report ก่อนหนึ่งที แล้วตัวเครื่องนะครับ ก็จะทำการ format ครับ ทั้ง user data cache แล้วก็ partition ต่างๆ ออกไปให้เรานะครับ หลักการนะครับ ถ้าเราถอดสายแล้วเราเปิดเครื่องเลยเนี่ย มันจะ นานนะครับ กว่าจะติดขึ้นมา บางทีอาจจะตกใจว่าเครื่องดับนะครับ ให้เราถอดแล้วก็เสียบสายหนึ่งทีนะครับ ตัวเครื่องจะเด้งมาสู่หน้าชาร์จแบบนี้ มันจะทำให้เราเนี่ยเปิดเครื่องได้ไวขึ้นนะครับ กดเปิดได้เลยครับ
ปิดกันเลยแบบเป็นนี่โหดแน่ คือถ้าเอาเขาก็จะ
เดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวโปรแกรมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ boot boot เนี่ยส่วนมากจะไม่ต้องตั้งครับ ถึงผมจะมีบูทอยู่ข้างในนะครับ ผมเคยใส่บูทเข้าไปแต่ก็ ไม่เป็นผลเห็นไหมครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้นะครับ ตัวบูทตัวนี้นะครับ ตั้งเป็น สองศูนย์สองแปด สองศูนย์สี่สี่ ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาติ๊กตรง Force B ROM แล้วก็ เอส แอล นะครับ เอส เอช แอล เอ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปทำถ้าเรามา format ครั้งนี้ครั้งแรกไม่ผ่านค่อยมาทำ เอช ดับเบิลยู Report นะครับ เอช ดับเบิลยู Report ผ่านถึงจะทำการ reset อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองเปรียบเทียบดูกับ ซอฟต์แวร์ค่ายอื่นๆนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปไปก็จะมีในส่วนของ เอ็ม อาร์ ที นะครับ ซี เอ็ม สอง แล้วก็ Unlock Tool นะครับ แล้วก็ในส่วนของเดี๋ยวถ้ามีเครื่องเข้ามาเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มเติมให้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวต้อง รีบส่งกลับ
ฮัลโหลค่ะ
ตัวเครื่องให้เขานะครับ เดี๋ยวรอตัวเครื่องบูตสักครู่หนึ่งครับ เครื่องบูตมาแล้วเราก็ทำการตั้งค่านะครับ หรือจะทำการกดค่าเมนูการตั้งค่าเหมือนที่ผมกดเลยก็ได้นะครับ
ห้า
อ่า ก็จะ
เจ้า
เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับไปที่เมนู Setting ครับ ไปดูที่ About นะครับ ไปดูในส่วนของ Storage ก็อยู่ครบนะครับผม
ข้าวเหนียวเจ้าเรื่องแล้วยาเจ้าเจ้า
นะครับ
เจ้า
ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปการใช้งานกล่องหรือ dongle เนี่ยอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับการปลดรหัสหน้าจอ Oppo รุ่นใหม่ๆนะครับ แบบ ไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ ไม่ต้องขูด ซี พี ยู แล้วนะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ